ภาพล่าสุดป๋อ ณัฐวุฒิ 12 ปีโคจรกับนางเอกวัยเด็กคนนี้ค่ะ ก่อนจะมาเป็นศิลปินหญิงที่มีชื่อเสียงอย่างเปาวลี พรพิมล ได้รับการแจ้งเกิดจากการรับบทเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ในภาพยนตร์เรื่อง พุ่มพวงที่ออกฉายในปี 2544 ประกบคู่กับพระเอกในตำนานอย่างป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจ และล่าสุดทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งในรายการตีท้ายครัวค่ะ งานนี้ก็มิพลาดแชะภาพรวมเฟรมย้อนหลังความทรงจำกันสักนิด พร้อมกับแคปชั่นระบุว่า เด็กน้อยในวันนั้นกับการเดินทางมาถึงจุดนี้ น้องบอกว่ามาไกลเกินฝันค่ะ เราได้เห็นเด็กน้อยอายุไม่ถึง 20 วิ่งไล่ตามความฝัน อยากร้องเพลง อยากดังจนมามีชื่อเสียง มาจนถึงวันนี้กับการได้พบกันอีกครั้งของครอบครัวที่แสนจะอบอุ่น แต่ความเป็นธรรมชาติไม่เคยห่างหายไปจากตัวน้องเลย รอยยิ้มในวันนั้นเป็นยังไง วันนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้น